รถกระบะ ATV ไปแล้ว
รอก่อนดูซ้ายดูขวาก่อน
เละ
ไปดูนี่ไปทางนู้นไปไปย่านปู่อิงจ่องไปเลย ไม่เอาอ่ะ
ทำไม
ไปทางบ้านปู่อิงจ่องก่อน ไปครับ
ปั่นจักรยาน ปั่นเก่งไหมรถกระบะ ATV อุ้ยอุ้ยโอ๊ยเลอะโอ๊ยแล้ว
อย่างซิ่งครับ ไปมาเลยครับ
โอ้โหเละเลย เละเลย
ทำอะไร
เหยียบให้มันเละ
เหยียบ
ใจโอ้ยขี้หมา
ซิ่งมาเลย
โลชด โลชดวิ่งเต็มเลย เมื่อกี้หนูเหยียบดินเละเลย เมื่อกี้หนูบอก โอ้ บูม
อืมเด็กเหยียบ
ชู
ปั่นเลย
บอกเอ้า มอเตอร์ไม่ออก
ปั่นมา
ชู ด ชู
โอ้ยนู่นอาเธอร์มีรถมา อาเธอร์รถมา
เออไปเร็วไปเร็วไปไปจับพี่เธอเร็วไปเร็ว พี่เธอไปเร็ว ไปเร็ว
หา
ไปแล้วนู่นน่ะไปทางนู้นแล้ว